มี 3 ข้อนี้เยียวยาใหม่ๆมาแน่ม33ม39ม40เราชนะม33เรารักกันคนละครึ่งเฟสใหม่นะครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับช่วงเวลานี้ก็มีคนมาสอบถามผมเยอะมากว่า เยียวยาใหม่ๆนะครับจะมีมาหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมสรุป3ข้อสำคัญนะครับที่ถ้าเกิดว่าเกิด3ข้อนี้แล้วจะมีโอกาสที่เยียวยาใหม่ๆจะมีมาแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นม33 39 40รอบใหม่เราชนะม33เรารักกันหรือคนละครึ่งในเฟสใหม่นะครับก็จะเป็นโครงการไหนก็มีโอกาสมาทั้งสิ้นถ้าเกิด3ข้อนี้นะครับ ในสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้มีการไปท่องเที่ยวแต่ละคนก็ท่องเที่ยวตามพื้นที่ต่างๆนะครับแต่ข้อสำคัญหลักสำคัญนะครับของ วันสงกรานต์ที่เราจะต้องติดตามกันก็คือในส่วนของ การระบาดนะครับของโควิด -19 นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงนะครับว่า3ข้อนี้เนี่ยมีข้อไหนบ้างนะครับเริ่มต้นที่ข้อที่1เลยละกัน ข้อที่1นะครับก็จะต้องดูการระบาดโควิดนะฮะ การระบาดของโควิด -19 นะครับในช่วงหลังสงกรานต์มานี้จะต้องดูยอดว่า เพิ่มกระโดดหรือเปล่าหรือว่ายังสามารถคุมได้นะครับ ถ้าเกิดว่าทางภาครัฐเนี่ยไม่สามารถควบคุมการแพร่กระจายของโรคได้แล้วก็เอาไม่อยู่เกิดคนเสียชีวิตหรือว่าคนป่วยเยอะมากนะฮะ ก็จะเกิด คำหนึ่งครับที่รัฐจะใช้ก็คือการล็อกดาวน์นะครับ ล็อกดาวน์นี้ทุกคนก็จะไม่สามารถออกไปทำงานได้นะครับ กลุ่มไหนที่ไม่สามารถไปทำงานได้เพราะถูกปิดล็อกดาวน์กลุ่มนั้นก็จะได้เยียวยาเพื่อชดเชยรายได้ครับเช่นของม33 39 40นะครับ เช่นโครงการ แบบประมาณเราชนะเนี่ยอันนี้เยียวยาทั่วประเทศนะครับแต่ ถ้าเกิดม33 39 40เนี่ยเยียวยาเฉพาะจุดที่เดือดร้อนจริงๆนะครับ อันนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นโครงการออกมาแบบประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็คือ ต้องติดตามกันว่าโควิดเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆพี่น้องคิดว่ามีแนวโน้มเอาอยู่ไหมครับเรา สามารถจัดการกับโควิดได้ไหม จนถึงขั้นถ้าเอาไม่อยู่จนถึงขั้นที่ล็อกดาวน์ก็แสดงว่าเยียวยาเตรียมมาแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะครับรัฐบาลยังไม่ประกาศล็อกดาวน์ทุกคนยังสามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องทำงาน work from home กันอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็เป็น new normal กันแล้วทุกท่านสามารถทำจนชินแล้วนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย โอกาสที่เยียวยาต่างๆจะมาเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับเราต้องบอกกันตามตรงนะครับผมว่าขึ้นอยู่กับเรื่องของการระบาดของโควิด -19 จริงๆนะฮะว่าหลังสงกรานต์นี้ตัวเลขจะเป็นเช่นไรติดตามกันครับว่าตัวเลขในการระบาดของโควิดในช่วงหลังที่ วันสงกรานต์เทศกาลใหญ่ของประเทศไทยเรานะครับ จะเป็นอย่างไรนะฮะดูตัวเลขกันต่อครับว่าจะเป็นอย่างไรครับอันนี้ก็คือเรื่องแรกเรื่องของการระบาดของ โควิด -19 นะครับ เรื่องที่2นะฮะก็ต้องติดตามนะครับจากทาง ภาครัฐว่างบประมาณเนี่ย เรามีเพียงพอไหมการกู้ยืมหนี้สาธารณะของประเทศของเรานะ อะไรต่างๆตรงนี้เนี่ย เราสามารถติดตามข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับที่เขาสรุปมาให้เลยจากทางภาครัฐไม่ว่าจะทางการประชุมครม.ต่างๆนะครับการชี้แจงงบประมาณ หรือว่าทางกระทรวงการคลังนะฮะ กระทรวงประกันสำนักงานประกันสังคมนะครับ คือถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะทำการของงบประมาณไปที่ส่วนกลางนะครับ แล้วถ้างบประมาณมีเพียงพอก็จะมติครม.ก็ต้องเข้าประชุมกันนะครับว่า ประชุมกันแล้วเนี่ยงบประมาณออกมาเป็นแบบนี้แบบนั้นพอที่จะใช้โครงการหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับว่าจะเอาโครงการอะไรมาใช้เช่นม33 39 40 ก็ใช้งบประมาณแบบนึงเราชนะก็งบประมาณเท่านึงนะครับคนละครึ่ง ในเฟสต่อไปนะครับก็ใช้งบประมาณแบบหนึ่งนะครับแต่ละโครงการก็จะใช้งบประมาณแบบหนึ่งเมื่อใช้งบประมาณก็จะเกิดการกระตุ้นนะครับหรือว่าเยียวยา เศรษฐกิจของเรานะครับ ขึ้นอยู่กับข้อนี้ด้วยนะครับงบประมาณว่าเพียงพอหรือเปล่านะครับถ้าไม่เพียงพอจะกู้เพิ่มทางประเทศเราจะกู้เพิ่มมันจะดีไหมจะเหมาะสมแล้วสมควรไหมจะคุ้มไหมในทิศทางของอนาคตนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อที่2ที่จะมีแนวโน้มว่าถ้าเกิดสิ่งนี้ จะมีการแจกโครงการเยียวยาใหม่แน่นอนนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่2เรื่องของงบประมาณนะฮะว่าเพียงพอหรือเปล่านะครับ เขียนง่ายๆพอไหมที่จะจัดโครงการ ถ้าพอก็มีจัดแน่นอนแต่ถ้าไม่พอ ก็ รู้เลยว่าโอกาสจัดก็จะต้องใช้งบประมาณที่เพียงพอ เช่น ในรอบนี้การแพร่ระบาดแบบนี้นะฮะ อาจจะงบประมาณไม่เพียงพอที่จะจัดโครงการ เราชนะก็มาจัดม33 39 40 แทนให้ช่วยเฉพาะกลุ่มที่เดือดร้อน หรือไม่พอจริงก็จัดเป็นโครงการคนละครึ่งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจองค์รวมของประเทศให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยของคนในประเทศนะครับกระตุ้นให้คนออกมาซื้อของใช้เงินกันนะฮะ หรือจะเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่กระตุ้นให้คนท่องเที่ยว นะพักผ่อนมีส่วนลดนะครับนั่งเครื่องบิน นะครับตามอะไรต่างๆมีส่วนลดหมดเลยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือจะกระตุ้นการเที่ยวท่องเที่ยวแบบทัวร์ก็เป็นทัวร์เที่ยวไทยอันนี้คือโครงการที่ภาครัฐเคยทำออกมาทั้งสิ้น หรือไม่ว่าจะเป็นโครงการใหม่ที่อาจจะเป็นรูปแบบใหม่ในอนาคต ก็มีโอกาสแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้ทุกอย่างเลย ขึ้นอยู่กับงบประมาณพอที่จะจัดโครงการรูปแบบไหนนะครับ นี่ต้องติดตามกันต่อนะครับอันนี้ต้องติดตามทางทีม ของมติครม.นะครับในการประชุมของทุกสัปดาห์เนี่ยจะมีเรื่องนี้เอามาพูดทุกครั้งเลยนะครับอันนี้คือ เรื่องของงบประมาณนะครับแล้วเรื่องที่3ก็มีที่ผมพูดแล้วขึ้นอยู่กับครม.เลยครับครม.ก็คือคณะ รัฐมนตรีนะฮะ เขาจะเอาทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับในส่วนของการพัฒนาประเทศของเรามาพูดคุยกันเพื่อจะออกเป็นมติ ที่จะเป็นโครงการต่างๆนะครับทุกโครงการของภาครัฐนะครับถ้าไม่ผ่านครม.นะฮะโอกาสที่จะ เริ่มต้นใช้จริงนะครับแล้วก็ประกาศเป็นการโครงการแจกเงินเนี่ย เยียวยาเนี่ยก็จะไม่มีนะครับ ทุกโครงการถึงแม้ว่าจะเปิดมาที่มอาประกันสังคมเป็นคนบอกว่าจะมีโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับก็ต้องรอเอาโครงการนั้นเสนอเข้าครม.เพื่อออกเป็นมติ ของครม.นะครับถ้าเป็นมติของครม.นะครับทางโฆษก ของรัฐมนตรีเนี่ยมาพูดอันนี้เนี่ยชัวร์และโครงการนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนเขาก็จะระบุวันว่า โครงการเราชนะเริ่มวันนี้อันนี้ตัวอย่างนะครับม33 39 40เริ่มวันนี้ให้เงินวันนี้โอนช่วงนี้นะครับแล้วก็ คนละครึ่งเริ่มช่วงนี้ช่วงนั้น เริ่มวันนี้ใช้ได้จากวันนี้ถึงวันนั้นนะครับวันไหนเนี่ย เขาก็จะบอกหมดนะครับในการประชุมครม.รายละเอียดของโครงการต่างๆแบบชัดเจนก็จะออกครม.นะครับเบื้องต้นเนี่ยก็จะออกจากเช่นออกจากกระทรวงการคลังก่อนนะครับเพื่อเป็นบอกว่า อาจจะมีจะจัดโครงการนี้นะอะไรอย่างนี้นะเช่นประกันสังคมจะจัดโครงการนี้นะ จากนั้น ก็จะ เอาเข้าครม.พอผ่านครม.แล้ว ทางทีมของผู้จัดโครงการเช่นกระทรวงการคลังนะครับประกันสังคมเขาก็จะไปดำเนินการโครงการนั้นๆที่ผ่านครม.แล้วพวกเราก็จะได้เยียวยาได้เงินกัน นั่นก็คือกระบวนการนะครับที่เกิดขึ้นของ ทางโครงการต่างๆว่าจะมีเนี่ย จะต้องดูอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือ มี3ข้อนี้เยียวยาใหม่ๆมาแน่นะครับผมได้ทำการสรุป กระบวนการที่เวลาโครงการของภาครัฐจะเกิดขึ้นจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เช่นเยียวยาม33 39 40เราชนะม33รักกัน คนละครึ่งเฟสใหม่นะครับยังไงติดตามกันครับถ้าเกิดว่ามี3ข้อนี้ทุกโครงการย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากๆเลยนะครับก็ติดตามกันครับคุณได้ความรู้ตรงนี้แล้วคุณก็ไปลองวิเคราะห์เองได้นะครับว่า โครงการจะมีโอกาสมาไหมนะครับตามที่ผมได้วิเคราะห์ให้คุณดู ตาม3ข้อที่ผมสรุปมาให้ครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม